ดีพี่สิริสุดสวยป๊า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 เผลอแบบเผลอไปมีลูกเพิ่มตอนไหนก็ไม่รู้เลย
ไม่เอาไม่เอาสิริอย่าถ่าย
เฮ้ยชุดหล่ออ่ะ
สิริอย่าถ่ายสิริอย่าถ่ายอย่าถ่าย
โอ
อย่าถ่ายแล้วโอเค้โอเคไม่ถ่ายไม่ถ่าย
อย่าถ่ายโอ้
ไม่ถ่ายเลยไม่ถ่ายเลย
นี่คือยาถ่ายแล้วแต่ว่าแอคแล้วอะ
ไม่ถ่ายไม่ถ่ายไม่ถ่ายจริงๆไม่
สภาพ
โอ้โห
ถ่าย ไม่ค่อยอยากจะถ่ายเลยหล่ออ่ะสีนี้หล่อจัดเลย
แต่มันมีแล้วดิ
ใช่
สิริอยากดูป่ะ
อยากส่งไปให้ดูได้ปะ อยากเห็น
รอแป๊บนึง
สวัสดีค่ะ
มามีไม่บอดหนูนี่
บอกอะไรนี่
สวัสดีครับพี่สาว
สวัสดีค่ะ
อ้าวคุณยาย
โอ้โหชาบู
คุณยาย อันนี้มามีหนู
สวัสดีค่ะมามิชาบูใช่ไหม
สวัสดีค่ะใช่ครับลูกปลา
ใจ
สวัสดีค่ะ
เต่านะครับ
ลูกตาเต๋า
ใช่แล้ว
ใจ
ไม่น่าเชื่อนะเต๋ามีลูกด้วย
มี
นี่ในคุณตาโทรมาพอดีเลยนี่ ฮัลโหลคุณตาครับ
แทงได้ปะแทงปะไปดัก
อยู่กับคุณยายนี่
คุณยายนี้
คุณยาย
คุณยายนี้คุณยายหลินี่ไม่ใช่คุณยายนี้
ดีอ่ะ
คุณชาย
โอ้ยคุณตาคุณยายกวนหนูด้วยเอาไงดี กระทืบเลยเหรอ
อะไรนะ
อุ้ยเขาควักอาวุธคุณตาคุณตาหนูอยู่เลเวลเลเวลเลเวล
ไอ้สัส
อะไรนะอะไรนะเมื่อกี้
เลเวลเลยคุณตาด่วนเลย
ชาบูชาบู
คุณยายหนูรักคุณยายมาก
อ๋ออ๋อรักใช่ไหมโอเคโอเค
สภา
หนูรักมากครับคุณยาย
รักรักรัก รักแค่ไหน รักแค่ไหนพูดก่อนสิรักแค่ไหน
โอ้ยคุณยายเนี่ย เราให้เลือกเลยนะระหว่างคุณตากับคุณยายหนูเลือกคุณยายแน่นอน
จริงเหรอเออโอเคผ่านผ่าน
ที่ แบบ คุณตาเต่าไม่มีอยู่ใน memory หนูเลยตอนนี้มีแต่แบบโอ้คุณยายจีดีคุณยายจีดีหนึ่งเดียวในดวงใจของหนูโอนน้ำมากๆ
โอเคเยี่ยม
ต้นแล้วหนูต้องเรียกหนูต้องเรียก
เนี่ยแบบหนูลืมไปแล้วคุณตาเต่าชื่ออะไร
ดอได้โดได้โดเดโอเดได้เบนไดเดบไรโดไดนั้น
ว่าอะไรอ่ะ
เนี่ยหมามา
หนูต้องเรียกว่าอะไรอ่ะเรียกมามีเนาะ
ฮะไม่ใช่สิพี่ก็ได้เรียกพี่ดีกว่า
เอ้ยต้องเห็นชาบูเรียกจนยายก็ต้องเป็นหมามีเลยเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่รุ่นเดียวกันกับคุณตาของนี่ คุณตาของชาบูรุ่นเดียวกันเป็นเพื่อน
ก็เนี่ยป๊าป๊าอันนี้ก็หมามา อ่ะหนูต้องเรียกคุณตา นี่คุณยาย
ใช่ใช่
ใช่ไงอันนี้ก็เรียกพี่เรียกพี่เรียกป้าก็ได้ได้หมดเลย แค่เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนของคุณตาชาบ
เรียกพี่ไดู้ ไหม
แล้วพี่จะให้กินขนมมื้นอ่ะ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 
เอ้ยพี่เสสวยกระเป๋า218ครับ
วิไม่พอนะนี่
เดี๋ยวไปตีขวดเพิ่มอีกสักขวดก่อนแป๊บนึง
อุ้ย
อุ๊ย
อุ้ย
ขวดแก้วอ่ะ
อุ้ย อุ้ย ก็บอกว่าให้หนูเรียกพี่แล้วจะให้กินขนมอ่ะก็เลยเรียกพี่สิริสุดสวย
อ่าโอเค อ๋อ โอเคอย่าให้ดุดเดียวอย่าให้หันหลังนะอย่าให้หลังหันหลังนะ
อืม
สองตัวนี้ ชาบูกับอะไรนะ
ชื่อหนูชื่อไว้ครับไว้
ไว้เหรอชาบูกับไว้โอเคโอเคชมพูกับ
ไม่
สีทองได้ได้
เอ้ย ไอ้ป้า
เอ้า อ้าวนี่ไง
เช
ขับชนรถโด
ด
เปิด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 เลยเปิดเลยเปิดเลย
เปิดกระโปรงรถ ควันขึ้นแล้วนะ
ได้ดิ
อุ้ย
เฮ้ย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 
ไอเนี่ยป้าชอบ
เชดแต่งตัวอะไรอ่ะแต่งตัวอะไรอ่ะ
ทำท่านี้กับสาวๆไปทั่วถือว่าไข่ทั่ว
ก็เขาแข่ง อะไรอ่ะ
ดูดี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  ดูดีพี่สิริสุดสวยป๊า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 เผลอแบบเผลอไปมีลูกเพิ่มตอนไหนก็ไม่รู้แบบ
ไม่เอาไม่เอาซิริอย่าถ่าย
เฮ้ยชุดหล่ออ่ะ
ซิริอย่าถ่ายซิริอย่าถ่ายอย่าถ่าย
อย่าถ่ายแล้วโอเคโอเคไม่ถ่ายไม่ถ่าย
โอ้
อย่าถ่ายโอ้
ไม่ถ่ายเลยไม่ถ่ายเลย
นี่คือยาถ่ายแล้วแต่ว่าแอคแล้วอะ
ไม่ถ่ายไม่ถ่ายไม่ถ่ายจริงๆไม่
สภาพ
โอ้โห
ถ่าย ไม่ค่อยอยากจะถ่ายเลยหล่ออ่ะสีนี้หล่อจัดเลย
แต่มันมีแล้วดิ
ใช่
หรืออยากดูป่ะ
อยากส่งไปให้ดูได้ปะ อยากเห็น
รอแป๊บนึง
คุณยายไม่หนักใจเหรอ มีคุณตาหนูเป็นเพื่อนน่ะ
บ้าขายเครื่องกรองน้ำบ้าแล้วเธอ
อ่ะ ขนาดเรามีป้าเป็นป้านี่ยังแบบ ฮ่า
<laughs>
ก็แล้วก็แบบไข่ไปทั่ว ป้า ไม่เคลียร์แล้วนะ
โอ้ยเหนื่อยใจว่ะ
จะไม่ไข่ไปทั่วได้ไงก็ดูคุณตาทำได้นี่นะ
ใช่ใช่เขาแข็งแรงไงเขาแข็งแกร่ง
เออ ดี
แข็งแรงแข็งแกร่งมันก็เป็นแบบนั้นแต่เป็นเรื่องปกติที่เขาจะเป็นแบบนั้นน่ะนะอืม
ลืมดู message สิริ
เฮ้ย
เชด เชด ลายอ่ะคิดลายยังคิดลายยัง
กำลังทำ
เหลือ
<coughs> โอ้โห
เหลือบเหลือบทองก็สวยนะสีเขียวเนี้ยลองเทียบยัง
โอ้โห
เนี่ยกำลังจะทำให้มันทองกว่านี้หน่อย
ไม่ถึงว่านะ เขาเรียกว่าปกมีดำนิดนึงแล้วก็ขอบปกอะมีสีทองนิดนึงอ่ะจะสวยเลย เหมือนขอบสีดำเนี่ยของเต่าเนี่ยเห็นปะ เห็นปะขอบเล็กๆข้างข้างปกเสื้อน่ะขอบดำๆน่ะ
อ่ะฮะ
ก็คือข้างข้างในปกอ่ะเป็นสีดำแต่ข้างๆขอบเป็นสีทองอ่ะมันจะสวย ลองทำดูลองทำดู เชดโด
กำลังเคลียร์เรื่องสีอยู่
เอ้าทำไม มีเต่าสองคนอ่ะ
เขาร้านถ่ายรูปนะเขาทำแบบขึ้นมานะ
อ๋อมีสองแบบมีสูตรกับโค้ทเหรอกับสูตรยาว
เขากำลังออกแบบกันนะก็แบบเป็นตัวต้นแบบ จริงๆมันจะเขียวกว่านี้แต่ว่าเขาใส่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะใส่เอฟเฟกต์เยอะน่ะ
อ๋อใส่มอสใส่สีรีเชด
ใช่แต่ว่ามันจะเป็นสีเขียวแบบที่เขาให้ดีดู
อืมแต่สีเขียวแบบที่บอกให้ด้านบนแต่ว่าทรงก็จะเป็นทรงนั้น
ใช่ มันคือตัวนี้แหละมันคือตัวนี้เลย มันคือโมเดลนี้แต่ว่าแค่ไปเปลี่ยนสี
เออ เอ้ยก็ดูเข้มเลยนะเห็นป้าสวยอ่ะ
ใช่ แล้วถ้าเดี๋ยวเป็นตำรวจอดีตตำรวจใส่ก็ผมน้ำเงินน้ำเงินก็จะเท่อยู่นะ
อ๋อยดาร์กกันนะ
<laughs> ไอแล้วเหรอขึ้นไอแล้วเหรอ
เรียกไปเรียกเรียกทุกสรรพนามแหละ เรียกหมดเลยเรียกหมดเลย
เด็กๆนี่คือจะฟาร์มเหล็กกันกี่วัน
เนี่ย
อะไร
คุณยายหนูโดนคุณตาใช้แรงงานน่ะหนักมาก
ทำไมอ่ะเอาเฮ้ยใช้แรงงานอีกแล้วเหรอ
ใช่คุณยาย
มาอีกแล้วเริ่มมาอีกคนหนึ่งแล้วเฮ้ย
เออกู
มาเด็กเริ่มมาเยอะละ
คุณน้าสวัสดีครับ
อืมมากันเยอะจริงๆเด็กๆเนี่ย
แฝดห้าคุณยาย
เออคนนี้แฝดห้าลูกคา
นั่น
แฝดห้า
ริน
ฮะ
จริง คิดดูตอนออกมาไม่ได้ออกมาทีละคนด้วยนะออกมาพร้อมกันหมดเลย
โหบานเบอะบอกเลยบาน
หมายถึงจำนวนเหรอ
ใช่จำนวนนี้บานเกินเกินเกินความจำเป็นอะ
ป้า
หนูคิดอย่างอื่นแล้วนะ
คือแบบ
ใช่ใช่
ยอดบานขึ้นอะอะไรแบบว่ายอดบานปลายบานปลายเขาเรียกว่าบานปลาย รู้จักปะคำว่าบานปลาย
ไอเด็กเด็กสองคนนี้มันหัวไวนะสิริว่าไหม
ไม่หนูคิดถึงหมูยออ่ะ
อะไรอ่ะก็บอกว่าบานโอ้
เอออะไร
ไม่รู้สิคุณยายหนู หมูยออ่ะ
มันคือบานไงมันบาน มันบานมันแบบบานปลายไปอะตอนแรกมันคุมไม่ได้ใช่
ใช่เราเด็กบานๆอ่ะเราเด็กบานๆเราเด็กเลี้ยงวัว
เราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงวัวอย่างนี้เหรอ
เออ
ซากลัวเธอไม่สนใจ
เอ้ยชาบูร้องเพลงสู้ดิ
โอ้ยหนูไม่อยากโชว์ skill หนูน่ะ
อ้าวเฮ้ย
ไหนขอสักหนึ่ง skill
พอดีร้องเพลงไม่เป็นครับ
เพลงนั้นไงเพลงนั้นไงเพลงเด็ดอ่ะเธอมากับผัวอะ
ร้ องเป็นแต่อย่างอื่นนะครับ
หนูร้องเป็นสร้าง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 
ไม่ใช่ ไม่ต้นร้องอย่างนั้นแล้วคุณยาย
เอาเอาเอา ร้องอะไรอ่ะร้องอะไรอ่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวบิน
ดีๆทั้งนั้นเด็กๆชาบูพาน้องไปทำไอ้นี่ด้วยทำเหล็กด้วยคน
ใช่ดีๆทั้งนั้น อืม
ถามน้องทาริยังไม่อยากไปหรือเปล่า
เราไปทำด้วยกันไหมล่ะหนู
ได้ครับได้
อ่ะเฮ้ยไอ้นี่ไม่ปฏิเสธเลย
ไปหมดแล้วครับเพราะไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ
อ่อนต่อ น่าสงสารนะ
ทำแล้วก็ส่งมาม้าไว้แล้วก็ได้ตังค์ไปอันละ30โอเค
จีฟี่โนขอบคุณ20 ดาวครับ
โอเคครับ
หรือไม่ก็ฝากเนี่ยฝากชาบูไว้ขอเบอร์กันไว้
หนู หนูอายุเท่าไหร่เนี่ยหนูอายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุ15ครับ
สิริ
ฮะอุ้ยขาวมาก
ไว้ชีวิตเด็กมันเถอะไว้ชีวิตเด็กมันเถอะ
เฮ้ย
ฮะ ชอบเลี้ยงเด็กค่ะรักเด็กรักเด็ก
เลี้ยงหนูด้วยได้ไหมครับ
รักเด็กค่ะถ้าแบบว่า
ป้าป้าป้าหนู
อ้อนเก่งอยู่เป็นนี่หนูแบบ
เลี้ยงเลี้ยงด้วยลำแข้งเงี้ย
เท่าไหร่หนูก็ให้หมดแหละไม่เกี่ยง
หนูให้พี่สิริเป็นหมามีหนูได้ไหม
โอ้ น่าจะตีกันนะคะลูกลูกระหว่างลูกสาวกับลูกชายฉันตอนนี้
สิริมีลูกสิริมีลูกเป็นใครบ้างนะ
ไม่
ทีมฮังเลอันนา
โอ้ ตัวเป้งๆทั้งนั้นน่ะ
เออตัวเป้งๆทั้งนั้น
อย่าด้วยมามี่อย่าได้คิดเข้าไปเป็นรูปแบบคุณยายน่ะ <laughs> ตัวเป้งๆทั้งนั้นน่ะ
อ่า
เป้งๆน่ะ
ไม่ คุณยายได้ข่าวสเปคคุณยายไม่ใช่คนขาวไม่ใช่หรอ
อะไรอ่ะขาว
สเปคคุณยายอ่ะไม่ใช
ส
ขาว
่
เปคสิริคือเคี้ยวแล้วแบบหมักเข็ดฟันอะ
ใช่เคี้ยวแบบว่าไม่แบบว่าละลายอยู่ในปากอะไรแบบเนี้ย
สิริไม่เน้นติดใจสิริเน้นติดฟันอะ แบบ
ใช่
เป็นเล้งอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ต้องเอา
เลี้ยงติดฟันคืออะไรนะ
ใช่แบบ เออเน้
<laughs> เล้ง
นติดฟันคือแบบว่า พอเคี้ยวไปแล้วต้องเอาลิ้นดุนดูตลอดอะนึกออกปะ
โอ้ลิ้นดุน
โอ้โห
คือแบบภาพขึ้นออกมาเลยอ่ะ
โอ้โห โอ้โห
ภาพขึ้นในหัวเลยคือแบบว่าจุ๊บจุ๊บจุ๊บอยู่ในปากอ่ะ
ดู รู้ทันด้วยนะอายุ15หรือรู้ทันจริง
อืม
ไม่หนูคิดดีไม่ค่อยได้เลย
ก็หัดไอ้นี่ไงหัดเลี้ยงหัดกินไง
อ่ะฮะ
จะได้ไม่ติดฟันค่อยๆกินมันจะได้ไม่ติดฟันเป็นเรื่องปกติ
เนาะ อ๋อ
แล้วหนูชื่ออะไรนะหนูชื่ออะไรนะคะหนูชื่ออะไร
หนูซื้อว่าข้าวเหนียวครับ
หนูชื่อว่าข้าวเหนียวครับ อืม
เนี่ยชัดเลยสเปคเลยข้าวเหนียวติดฟัน
ใช่ติดฟันด้วยเดี๋ยวเหนียวด้วยเหนียวมือด้วย
เออเป็นไง
จะเหนียวขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาก็ข้าวเหนียวแค่ชื่อก็เหนียวแล้ว
ก็จริง
เฮ้ย ข้อความเข้าอ่ะ เหนียว
ครับ
เหนียวแล้วเหนียวไหม
เหนียวอยู่ครับเหนียว
เฮ้ย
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 แต่ไม่ได้เหนียวมากครับ
เอ้ย เอ้ย
แต่ว่าแบบว่า
หลงมาครับน้องพี่วันนี้
ติดมือนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือ ถ้ากินแล้วก็ต้องแบบว่าเอามือจุ่มน้ำบ่อยๆใช่ไหมเวลาจับจะได้ไม่เหนียว
แบบ ใช่ใช่ ใช่แบบเหนียวเป็นเมือกเมือกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อต้องล้างมือบ่อย
อุ้ย
ธรรมดาของคุณตา
ๆก็ถูกแล้วนะข้าวเหนียวมันก็เหนียวปกติมันเหนียวแต่มันไม่ติดนะมันเหนียวเฉยๆแต่มันไม่ติด
อันนี้รถใครอ่ะป้า
อันนี้รถไซโก
เหนียวแบบว่าเหนียวนิดนึงเหนียวนิดนึง แบบเหนียวแสะแสะ
เหนียวแสะๆเฮ้ยเหนียวแสะๆคืออะไรอ่ะ
ฮะ เดี๋ยวแสะ
เออ
เหนียว
อะไรวะ
เหนียวแสะๆคืออะไรเหนียวแสะ
เหนียวแสะ
นั่งถ่ายรูปดีกว่ามา
ๆงานการไม่ทำ เอ้ยสุดยอด
นั่งแล้วมันจมมาดิ
นี่
แล้วนั่งบนหัวหนูเลยเหรอ
เหนียวจริง คอแข็งนะเนี่ย
ที่ไหนครับพอดีแบบว่า ฝึกมาเยอะ
สิริบางซีนเด็กนะ
เนี่ยได้ไหมพอได้ไหม
มันดูเหมือนเลี้ยงลูกอะสิริ
ถ้า
เดี๋ยวนะ
หลุดเหรออย่าหลุดโลอย่าหลุดโลขอร้อง
ท่านั่งอะนะ
หลุดจริงหลุดจริง
ท่านั่งนะดูดิเหมือนอุ้มลูกอยู่อะ
เล่เหมือนอุ้มหนูอยู่เลยอ่ะ
ดูยังไงก็แม่กับลูกโอ้
ป้าป้า ป้าป้าป้ามีส้มตำขอสักจานหนึ่ง
ไม่มีเลยหมด
โอ้
จริง
เลี้ยงลูกด้วยลำแข้งจริงๆขอส้มตำก็ไม่
ข้าวซอยอยู่ไหน
แหมปกติมันก็มีแต่ตอนนี้มันไม่ได้ซื้อม
ได้
ฮัลโหล
า
ข้าวซอยอยู่ไหน ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรทำอะไรอ่ะ ใครอ่ะ
ใจนี้ก็เท่ดีนะ
ใครอ่ะใครใครอะไร เสื้ออะไรอ่ะเสื้ออะไร จริงเหรอ
เวอร์จัดเวอร์
วิถีคนรวย มาเดเบลนั่นถ่ายรูป
ทำไมให้น้อยจังล่ะ
ใช่ วิถีคนรวยนะมาเรเบลนั่งถ่ายรูป รวยแต่เขือดิ
จริงๆตอนนี้โรยแต่เขือ
ไปทำ
จริงๆเขือก็ไม่เหลือนะพูดถึงอ่ะ
เออใช่
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ไปเถอะแยกย้ายเถอะทำงานเถอะ
แล้วพี่ชายจะทำอะไรอ่ะ
เจอกันนะล
ไว้เจีอกันจ้าทุกคนไว้เจอกันค่ะเดี๋ยวแอบไปจิ้มคอนะได้ไหม
อุ้ย
วี
ได้ดิ
ลูกคุณลุงเต๋าเขาชวนไปแบบว่าให้ไปทำเหล็กอ่ะ
ดูดิดูดิมันพูด
แล้วมาขายลุงเต๋าอ่ะ
ใช่
ใช่ใช่ไปไหมทำไหม
ชอบเลยใช่ไหมแบบเนี้ย
ได้ได้ลุงเต๋าลุงเต๋าให้อันละ 30 เนี่ย
เบาเบาเบาไม่ได้ชอบมันถึงว่าดูดิเด็กมันขยันเนาะเด็กกำลังโต
ทำหรือเปล่า
ธรรมดา
ทำได้แบบ มันพูดเหมือนเสียงโจ๊กยังไงไม่รู้อะ
อะไรนะ
เออ
มันเริ่มกลายเป็นเสียงโจ๊กอะ
ใช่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 
เออ ต้องเสียงแหลมกว่านี้หน่อย
ใส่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 
ใช่ใช่ลุงเต๋าอันละ30
ใช่ใช่วัน 30นะ
เออ เออใช่แล้วสมัยนี้พูดแต่เนี่ยเออมาตั้งให้ลุงเต้านี่
ได้ได้มาเจอกันเดเบลเลย
โอ้ยไอชิบหาย
โอเคโอเค
ใช่ไหมต้องมีไอชิบหายบ่อยๆอ่ะ
ใจ มีกล่องมีแกงก็เปล่าพูดดิพูดดิ
อุ๊ย
เหนียวพูดดิ
มีกล่องมีแกงก็เปล่า
มีกล่องมีแก๊งหรือเปล่า
เฮ้ย
ไอ้ต้องเสียงสูงหน่อยเสียงสูงหน่อย
มีกล่อง
ต้อง
มีกล่องมีแก๊งหรือ
มีแกง
active active
เปล่า
active active วันนี้
มีกล่องมีแก๊งหรือเปล่า
อ่าชัด
<laughs> ไปละไปละยังไงก็ถ้าเจอกันก็เดี๋ยวแอบแอบไปเจอนะคะ
รายการเลย
เดี๋ยว
เจอกันจ้า
เนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนไอ้นี่ก่อนแป๊บนึง
เจอกันครับคุณนะ
ไปแล้ว โอ้โห
อ๋อจำไม่ได้เลย
เออจำไม่ได้เลย
จริงจริงจริง
ไปละ ใช่จำไม่ได้เลยไปละจ้าไว้เจอกันนะ
น้ำจุย
ตอนนี้ใครจะไหว
บุยนะ
ได้
บุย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 
จะเกิน
เธอมากับผัว และตัวกับอายว่าโสด
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.